B03I501 ปั๊มบาดาลมิตซูควายเหล็ก AC และ DC ขนาด 1,100 วัตต์นะครับ จะมาแนะนำวิธีการ test กล่องอินเวอร์เตอร์ในกรณีที่น้ำแห้งนะครับ กล่องจะตัดการทำงานนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่ PRG ครับ แล้วกดเลื่อนลงนะครับ ไปที่ HF ครับ แล้วกดเซตครับ HF ให้เลื่อนไปที่เป็น 06 นะครับ 06 เสร็จ กดเซตครับ ในตำแหน่งที่ตรงกับตัว A นะครับ เลื่อนซ้ายนะครับ เลข 0 ที่ตรงกับตัว A นะครับ เซตให้เป็น 8 ครับ แล้วกดเซตครับ แล้วตามด้วย PRG ครับ ตัวปั๊มตัดการทำงานนะครับ